สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราว ความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุข มีพลังใจ พลังกาย จิตใจที่ดีในทุกๆวันนะคะ ได้รับข่าวรับฟังอะไรที่มันมีความสุขนะคะ เพิ่มพลังใจของเราเนาะนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ทักเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ ความรักความสัมพันธ์ twin flame twin soul เรื่องราวที่มันซับซ้อน อยากได้คำตอบภายในใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่มันจริงไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แอดไลน์เข้ามาจองคิวได้เลย ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ส่วน Membership ก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ ข่าวร้อนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวร้อนแรงดีกว่านะคะ เช้าๆแบบนี้เราก็มาเช็คพลังงานกันนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มีพลังใจสู้ในทุกๆวัน ข่าวร้อนแรงที่กำลัง จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ มาดูกัน ข่าวร้อนแรงนะคะ เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะ รอคอยการคุยการพูดคุยกับใครบางคน ว้าว แม่10เหรียญออกมาขนาดนี้ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย ขอให้ตั้งมั่น มั่นใจ เห็นไหมคะ เด็กถือดาบนี้นะคะ ตั้งท่ายืนเป็นสง่าเพื่อที่จะท้าทายกับสิ่งที่มันเป็นลบๆ หรือว่าอุปสรรค หรือว่าอะไรที่ไม่กระจ่างและเข้าใจนะคะ ยืนเพื่อสู้ไม่ถอย นะคะ ไม่ถอยเลย จะทำอะไรต้องไม่ถอย มีเหตุและผล มีความอดทน มั่นใจ มีการวางแผนที่ดี 10 เหรียญ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทรัพย์สินหน้าที่แล้วก็เงินทองจะเข้ามาหาคุณแน่นอน นะคะ หรือบางท่านได้พบเจอคู่ชีวิตที่เขามีทรัพย์สิน มีฐานะดีมั่งคั่งหรือว่าร่ำรวย เป็นคนที่มีอสังหา มีมรดกแบบนี้นะคะ เข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ได้อยู่กันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเลยทีเดียว หรือมีคนสองคนมองแล้วคนคอยชอบคุณอยู่นะคะ อยากที่จะเข้ามาหาคุณ อยากที่จะเข้ามาคุย เคลียร์ หรือสานความสัมพันธ์กับคุณ ให้ไปจนถึงขั้น แต่งงาน เป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในบั้นปลายชีวิต ส่องและดูคุณอยู่ แอบชอบคุณอยู่ คนคนนั้นอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ หรือเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจบริหารธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ เป็นคนที่แบบระดับมั่งมีมั่งคั่งก็ได้ หรือว่าคุณจะได้ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง หาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเอง จนกระทั่งมั่งมีนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่ง แบบ ในตัวเองที่ต้องการ แบบที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ ไม่ยอมแพ้แล้วก็อย่ายอมแพ้เลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้สิ่งที่ต้องการ ขอให้วันนี้ฮึบหนักแน่นสู้ไว้ เดี๋ยวปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ เพราะทุกอย่างมันมีทางออก มันมีทางแก้ มันจะไม่มีอะไรที่อยู่แบบนั้นไปตลอดนะคะ บางท่านอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใคร ได้คุยได้เคลียร์อะไรกับใครบางคนนะคะ เรามาดูอีก ข่าวร้อนแรง ราชาดาบธาตุลม คุณอาจจะได้พบเจอธาตุลมนะคะ คนที่มีความเป็นคนที่มีตรรกะ นะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ เท่ ดูอบอุ่น ดู friendly แต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ ดูเจ้าสำอาง อ่อนกว่าวัย หรือว่าสมกว่าวัยนะคะ The Magician บางท่านจะต้องใช้ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดนะคะ ในการที่จะ สร้างทรัพย์สิน สร้างงานสร้างอะไรให้เป็นเงินเป็นทองได้อย่างไรนะคะ บางท่านต้องใช้ความรู้ความสามารถการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การขวนขวายหาความรู้ บางท่านมีไอเดียอยู่แล้วที่ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นแพลนและวางแผนให้ดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักคุณอาจจะเจอใครที่เขามีความเฉลียวฉลาดมากๆนะคะ เก่งมีตรรกะแล้วก็เหตุผล รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องเข้าหายังไง ถอยห่างยังไง นิ่งยังไง ใช้วาจายังไง ใช้คำพูดยังไง ที่จะจีบคุณที่จะเข้าหาคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่แข็งๆตรงๆนะคะ แต่ก็เป็นคนที่จริงใจ ประมวลด้วยเหตุและผล อาจจะพูด รักพูดว่าชอบไม่ตรงๆอาจจะเป็นทางอ้อมนะคะเขาอาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้แต่งตัวทันสมัยมีเสน่ห์แต่ถ้าอายุมากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยอย่างที่บอกนะคะเป็นคนที่มีความเป็นศิลปะศิลปินนะคะชอบธรรมชาติชอบศิลปะแบบนี้เป็นคนอารมณ์ขันแล้วก็มี อารมณ์ขันในบางครั้งมีความสุขสนุกในตัวตนของตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดีย ที่แบบ เป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าออกแบบดีไซน์คิดโปรเจกต์คิดงานไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆแบบนี้นะคะ Devil อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเกิดอะไรจะเป็นเรื่องของอะไรมันจะมีอุปสรรคแน่นอนที่เข้ามาให้เรารู้สึกว่าท้าทายให้เราได้รู้สึกว่าได้เรียนรู้ก้าวถ้วยนะคะ ความรวมสมบูรณ์ความสุขสมหวังนะคะคุณจะเจอใครที่เขามีความเพียบพร้อมแต่มีความรู้สึกว่า ค่อยๆดูในความสัมพันธ์ ห่วงความโสดนะคะด้วยความที่ว่าเขาอาจจะมีรัก เจ็บปวดสามเศร้าที่หนักมาก่อนมากๆนะคะหรือว่าการหย่าร้างมาก่อนที่เสียใจมากๆทำให้เขาคนนี้สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้สบายนะคะอยู่คนเดียวก็ได้หรือว่าจะแต่งงานก็ได้สิ่งที่เขาต้องการก็คือการแต่งงานสร้างครอบครัวเพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นเก้าถ้วยนะคะและเขาก็มีความอุดมสมบูรณ์ดูออกจะเจ้าชู้คาสโนวาคาสโนวีแต่เขาก็จะมีความ เป็นคนที่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เขาจะดูแล take care คนรักเขาได้เป็นอย่างดีสามารถ support ดูแลคนรักได้ ไม่ให้ลำบากเลยนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลสูงนะคะเป็นคนทำอะไรแล้วจดจ่อนะคะคุณอาจจะได้รู้จักเขา หรือว่ารู้จักกันแล้วและห่างกันไปนิ่งกันไปนะคะ บางท่านรอโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะคะรอโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆความอุดมสมบูรณ์เรื่องของครอบครัวนะคะ10ถ้วยการได้ปรับความเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะได้รอคอยการปรับจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเป็นความอุดมสมบูรณ์หรือบุคคลคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณได้ปรับได้ลองปรับลองจูนลองคุยกันลองทดสอบในการที่จะแบบเรียนรู้เริ่มต้นเรียนรู้กันซิว่าเราสองคนจะคบกันจะถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไหมนะคะจะเป็นคู่ชีวิตกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจอคู่ชีวิตที่เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ อาจต้องปรับต้องจูนอะไรกันบ้างหลายอย่างเพราะว่าต่างคนต่างมาจากคนละทิศคนละทางนะคะคนละครอบครัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ มีเหตุและผลควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้นะคะ เวลาที่เราเจอพลังงานของความรักของคู่รัก เราจะต้องมีเหตุและผล มีความ นิ่งนะคะ The Empress นะคะ คู่ตัวตนของคุณเป็น The Empress นะคะ คุณผู้ชายก็เป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมแล้วล่ะ พร้อมที่แต่งงาน พร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะ คนที่คุณพบเจอเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติด1คนหรือ2คนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนโสด โสดสนิทไม่มีการคอมมิตเมนต์กับใครก็เป็นไปได้ โสดมานานแล้วก็ได้ โสดแบบมีเงิน มีความมั่งมีมั่งคั่งนะคะ มีทุกอย่างพร้อมแต่รู้สึกว่าสมถะชิลๆแล้วก็สบายๆมากในตัวตนของเขา ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับสัตว์ อยู่อะไรกับที่มันเป็นอะไรที่สงบสงบแบบนั้นนะคะ เขาจะมาชอบคุณมากเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้รับการแต่งงาน ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกค่ะ วางแผนแพลนดีๆ ในอนาคตคุณจะมี 10 เหรียญ มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เข้ามาด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ ด้วยความสามารถ ด้วยการวางแผน ด้วยตรรกะ ด้วยเหตุและผลต่างๆ ปัจจัยในชีวิต แต่ก็จะมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา บางทีต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ขวนขวายหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างมันต้องเหมือนกับว่ามีโปรโมชั่น มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับ เศรษฐกิจหรือ การเปลี่ยนแปลงของโลกในปีนั้นปีนั้นในช่วงนั้นว่ามันมีอะไรที่บูมมีอะไรที่แบบเป็นกระแสอะไรแบบนี้นะคะ เอามา mix and match ปรับกันนะคะ มันจะมีโอกาสเข้ามาอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องมีอุปสรรคบ้างนะคะ จดจ่อทำสิ่งที่รู้สึกว่าทำมีความสุขแล้วก็ลุยให้เต็มที่ คุณจะพบเจออะไรที่มันแตกต่างนะคะ เมื่อเราลุยเราไปเต็มที่แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่เสียดายกับสิ่งที่เราทำไป The Wheel of Fortune นะคะ โชค แห่งกงล้อแห่งโชคชะตาความโชคดี อนาคต ที่เกิดขึ้นรอคุณอยู่นั้น เป็นอนาคตที่ดีมากๆ อนาคตเป็นไปทางที่ดีนะคะ และก็โชคชะตาได้หมุนไปในทุกๆวันนำพาให้คุณพบเจอสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่มีค่าและก็ล้ำค่ามากที่สุดนะคะ The Hierophant การ commitment การแต่งงาน การมั่นหมาย การจดทะเบียน นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามประเพณีนะคะ อย่างที่คุณต้องการ เห็นไหมคะ 10 ถ้วยแล้วก็ The Empress นะคะ แล้วก็ The Hierophant แล้วก็อนาคตคุณจะได้ ขอให้เชื่อว่าอนาคตคุณจะได้แต่งงานนะคะ เข้าโบสถ์เข้าพิธีจดทะเบียนทำอะไรที่มันเป็นไปตามประเพณี โชคสุบุพเพสันนิวาสโชคชะตากำลังหมุนไปในทุกๆวัน อนาคตมีสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา คุณจะได้คุยได้ตัดสินใจแล้วก็ได้เคลียร์ นะคะ แล้วก็ได้เลือกว่าจะทำยังไงใช้เหตุและผล และถ้าคุณ move on คุณเปิดใจ คุณจะได้คนที่ดีกว่านะคะ ที่เขามีความพร้อมเพียบพร้อมกว่า เป็นสุภาพบุรุษ เป็นสุภาพสตรี ให้เกียรติเคารพนะคะ ซึ่งกันและกัน เพราะเราจะต้องเลือก ชีวิตหรือลิขิตชีวิตของเราเองว่าเราจะ เป็นยังไงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังรอคุณอยู่นะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูนะคะ Romance Angels กันสักหน่อยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ Very soon Clear Energy ที่คุณต้องการนะคะ และคุณจะได้รับมันในเร็ววันนี้ Trust เชื่อว่าสถานการณ์ความรักที่เป็นรักแท้จริงๆอะค่ะ มันจะเกิดความโรแมนติก แล้วมันจะเกิดความไว้วางใจและเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ Keep an open mind นะคะ เปิดใจเพราะว่า soulmate ของคุณเป็นคนที่แตกต่าง จากคนที่คุณเคยเจอ playfulness นะคะ นึกถึงแล้วก็ คิดไว้ว่าความรัก ความสัมพันธ์ของคุณจะมีแต่ ความโรแมนติกอนุญาตให้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเราเชื่อและศรัทธา นะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอกับ ความรักที่เป็นรักที่โรแมนติกจริงๆ ที่ออกมาจาก inner ภายในใจของเราจริงๆนะคะ และคุณจะพบเจอคู่ที่เขามีศีลเสมอกันนะคะ เคมีที่เข้ากัน แล้วก็สามารถที่จะมา support ดูแลคุณได้ ไม่ให้คุณลำบากเลยนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ Compromise นะคะ Communicate clearly นะคะ การประนีประนอม การพูดคุย แล้วก็การสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ Yes ค่ะ ข่าวร้อนแรงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณใช่อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากัน แล้วก็มาดูไพ่สำรับนี้กันค่ะ มีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่เสมอ Success ค่ะ ประสบความสำเร็จเลยนะคะ มาดูอีกค่ะว่าได้อะไร Love นะคะ ความรักจะเข้ามา ตอนนี้ต้องรักตัวเองก่อนนะ Marriage ค่ะ การแต่งงานนะคะ การแต่งงานจะเกิดขึ้น Younger Woman นะคะ บางท่านได้สาวน้อยนะคะ ที่อายุน้อยกว่า Older man บางท่านได้ชายหนุ่มที่อายุมากกว่าหรือมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ บางท่านได้สาวน้อยที่มีความน่ารัก มีความหมวย มีอะไรที่ตรงสเปคตรงใจคราว คุณจะได้รับเกียรติ และจะได้รับการเคารพจากคนรักและบุคคลรอบข้างนะคะ นี่คือพลังงานของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะว่าได้เลขอะไรนะ เลข 12 นะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนธันวา หรือว่าเขาจะเข้ามาหาคุณในเดือนธันวาคมนะคะ ขอให้เป็นเลขที่ดีก็ได้นะคะ winter นะคะ ช่วงเดือนธันวา ช่วงคริสต์มาส ขอให้ได้พบเจอกับเขาคนนั้น ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จภายในสิ้นปีนี้อย่างที่ใจต้องการเลยนะคะ ทุกคน ช่วงจังหวะชีวิต time frame ของคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางคนช้า บางท่านช้า บางท่านเร็ว บางท่านต้องใช้เวลานะคะ อุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างที่เราการจัดการของเรานั่นเอง แล้วก็สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในจังหวะชีวิตที่ใช่นะคะ ก็ประมาณนี้กับข่าวร้อนแรงนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ขอให้ได้เจอพลังงานดีๆ ใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ด้านล่างเข้ามาจองคิวได้เลย เดี๋ยวถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ